สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพ้อกับ2 เกลอส่อ channel อีกแล้วครับมื้อนี้สิพาไปกินซอยจุ๊ครับ ซอยจุ๊สูตรกุ๊กไทยครับ กะเพิ่นกะสิสอนวิธีเฮ็ดน้ำจิ้มแบบง่ายๆครับ กะไปกันเลยครับ กะเริ่มซอยเลยครับ กุ๊กไทยครับ เพิ่นกะแล่เนื้อ เอาแต่เนื้อครับ ส่วนอื่นเพิ่นก็เอาออกครับ แล้วกะมาตับต่อครับ สูตรกุ๊กไทยนี่เพิ่นซอยบางๆครับ เพิ่นบ่ซอยตอนใหญ่ครับ บ่แม่นสูตรลูกเต๋าครับ เพิ่นสิละเอียดครับ เฮ็ดงามครับ สวนทางกับหน้าตาเพิ่นครับ ก็ซอยไปครับ หลังจากนี้ก็สิเป็น 30 กีบครับ 30 กีบนี่ สูตรกุ๊กไทยนี่เพิ่นให้แช่น้ำส้มสายชูก่อนครับ เพราะว่ามันสิได้สด แล้วก็สิฆ่าเชื้อไปนำครับ แล้วก็สีมันก็เลยออกขาวนิดหน่อยครับ นี่ครับ 30 กีบครับ ก็ซอยตอนน้อยๆคือกันครับ สูตรกุ๊กไทยนี่ กุ๊กไทยนี่ ถ้าเพิ่นได้เฮ็ดแนวกินให้คนกินนี่ เพิ่นมีความสุขครับ ถ้าเขาบ่กินนี่เพิ่นรู้สึกผิดหวังครับ แต่ถ้ามีคนกินนี่ลาวมีความสุขมากครับ กะนี่แหละครับ มาถึงที่เด็ดสูตรกุ๊กไทยแหละครับ เฮ็ดน้ำจิ้มครับ สูตรของเพิ่นนี่ก็ให้จำไว้เด้อครับ พริก 3 ช้อนครับ ผงชูรสช้อนหนึ่ง น้ำปลาช้อนหนึ่ง ดีช้อนหนึ่งครับ เพิ่นบ่ต้องซิมเลยครับ สูตรนี้ครับ แล้วก็ใส่ผักรวมครับ ผักรวมกะซอยมา ก็มีใบบักกูดครับ แล้วก็ต้นหอม แต่ว่าตอนนี้ก็คือเพี้ยครับ เพี้ยต้มครับ เพี้ยต้มใส่นิดหน่อยก็ประมาณ 2 ช้อนครับ ประมาณครึ่งถ้วยน้อยนี่นะครับ คือให้มันพอดีกันครับ ข้าวคั่วนี่เพิ่นก็ช้อนหนึ่งครับ ประมาณช้อนหนึ่ง ถามเพิ่นแล้ว แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตวงดอกครับ แต่ว่าเพิ่นว่าช้อนหนึ่ง นี่ครับ ผักที่เว้าบ่จบไปครับ ก็มีหอมใบเป หอมต้น ผักชี แล้วก็ใบบักกูดครับ ก็ได้แค่สี่อย่างนี่แหละครับ ก็ได้ที่แล้วครับ สำหรับสูตรกุ๊กไทยบ่มีอิหยังหลายครับ ก็บ่ต้องซิมครับ ถ้าซิมนี่เพิ่นเครียดเด้อครับ สำหรับกุ๊กไทยนี่ กะได้ที่แล้วครับ กะกินเลยครับ นี่ครับมี น้องเพิ่นมาครับนี่แท่นครับ เอากินโซ่เลย แซ่บบ่แซ่บอันนี้กุ๊กไทยครับนี่น้ำจิ้มกุ๊กไทย แต่ว่าแซ่บบ่แซ่บบ่ฮู้เพิ่นบ่ให้ซิมครับถ้าซิมถือว่าเป็นกุ๊กไทย
ให้กินเลย แม่นบ่
สูตรเพิ่นเลยบ่นี่
สูตรเพิ่นว่า
ครับพอดีเลยครับ
พอดี
ครับแซ่บมากครับ
โอ้นี่ครับ
โอ้ตับ
มีตับมีเนื้อแล้วก็มี30กีบครับ มาที่นี่ห้อยทัดครับในห้อยทัด
ต้องมีดปาด
เป็นยังไงในห้อย
โอ้ตับหวานน้ำแดงเหลืองหวานคือเก่าเนาะ
โอ้บ่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่า ห้อยทัด
จุมาจุ
เอาอีกเอาอีก
มันขาดบางหันนี่บ่คือหวานบัดนี้
ตับคือหวานนี่เด้อ เนี่ยตัวสดเลยนี่
ให้ไปใส่หน่อย
เพิ่นเฮ็ดเนี่ยกิน
ยี่ไหนบ่
เหลือละ
โอ้กินผักร้านมากครับ ก็เลย สิซอยจุครับ ซอยจุโดยกุ๊กไทย กุ๊กไทยเพิ่นก็เฮ็ดมาให้เรียบร้อยแล้วครับสูตรเพิ่นก็บอกแล้วแต่ว่าสิมากินโซ่ครับเพราะว่ากุ๊กไทยเพิ่นบ่มักโซ่ครับหน้าตาบ่ดีครับเราก็ต้องให้พวกที่หน้าตาดีๆมากินโซ่ นี่แหละครับ อันนี้30กีบครับสิกินโซ่ก่อน หยาบอยู่แต่ว่า แก้วเพิ่นนี่แซ่บอีหลี อันนี้
เนี่ยสั่น
เนี่ยครับ เอาผักหน่อยนึงครับ อันนี้ตับ ตับมันสดอีหลีครับ นี่เนี่ยตอนครับ นี่อีหยังกุ๊กนี่
น้องว่า อูเพีย
นี่อูเพียกุ๊กไทยครับรสชาติก็สุดยอดครับอันนี้ มันแซ่บแห้งครับอันนี้ลาบกับกุ๊กไทยคือกันเบิดแล้ว อันนี้ ไปลวกมาใหม่ครับน้ำจิ้มกันเก่าครับ แต่ว่า ซอยจูนี่มันเบิดแล้วบัดนี้ก็สิมากินนี่โซ่ครับ แซ่บครับ มันอยู่ที่น้ำจิ้ม สูตรกุ๊กไทยที่เด็ดอีหลี
จองตัวเจ้าวันเลย
โอ้ย
จองไปใส่เลย
เขียนเลย สำหรับมื้อนี้กะลาล่ะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้2 เกลอส่อ channel ทาง YouTube และก็ทางเพจนะครับ บ๊ายบายครับ